โครงการจัดหาน้ำสนับสนุนพื้นที่จัดสรรให้ราษฎรอพยพ สถานที่ตั้งตำบลสมเด็จเจริญ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี พระราชดำริเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2533 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มีพระราชกระแสรับสั่งกับนายสุเมธ ตันติเวชกุล เลขาธิการกปล.และเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา อธิบดีกรมชลประทาน พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ว่าได้ทรงทราบว่าพระเทพสิทธิญาณรังสีได้ไปดำเนินการพัฒนาพื้นที่บริเวณตำบลหนองปรือ อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันอยู่ในเขตตำบลสมเด็จเจริญ ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนเป็นอย่างดี ขอให้เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาไปนมัสการพระเทพสิทธิญาณรังสี เพื่อช่วยประสานสนับสนุนการดำเนินงานในโครงการดังกล่าวนี้ รวมทั้งให้กรมชลประทานดำเนินการพิจารณาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำตามลำน้ำสาขาต่างๆ ของห้วยตะเพินในเขตตำบลบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี และอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี และลำห้วยสาขาห้วยแม่ตะกึง ห้วยตะกวด ห้วยกระพร้อย และห้วยป่าไร่ เพื่อนำน้ำช่วยเหลือราษฎรในโครงการให้มีน้ำทำการเพาะปลูกและบริโภคได้ตลอดปี และสมควรปลูกป่าตามบริเวณของอ่างเก็บน้ำต่างๆที่ทำการก่อสร้าง เป็นการฟื้นฟูสภาพต้นน้ำลำธารด้วย ผลการดำเนินงานถึงปัจจุบันแล้วเสร็จ 100% ประกอบด้วย 4 อ่าง อ่างเก็บน้ำห้วยหวาย อ่างเก็บน้ำห้วยช้างหมอบ อ่างเก็บน้ำเขาพุช้างหมอบ อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ระวัง ประโยชน์ที่ได้รับก่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎร คือ สามารถส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรได้ทุกแปลงครอบคลุมพื้นที่ 26,625 ไร่ และราษฎรมีน้ำสำหรับใช้ในการอุปโภคบริโภค เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับราษฎร สวัสดีครับ